สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุข เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active learning ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนวัดทำใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ค่ะผอ.ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโรงเรียนได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุขสู่การปฏิบัติยังไงบ้างคะ
พอเรารับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ค่ะ
ตรงนี้คือสำนักงานเขตเราเนี่ยก็จะมีนโยบายรับลูกมาเมื่อรับลูกมาเนี่ยท่านผอ.เขตดร.กัลยามาลัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะมีนโยบายของสี่สร้างรับกันมาเพราะนั้นการเรียนดีมีความสุขเนี่ยทางโรงเรียนวัดธรรมใหม่เราจะเน้นมีความสุขก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปแตะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยรอบด้านทั้งที่โรงเรียนของเราไม่มีรั้วโรงเรียนนะคะแต่เราใช้ชุมชนเป็นรั้วป้องกันนอกจากมีความปลอดภัยแล้วที่นี่เราจะเน้นเรื่องของความสะอาดความเป็นธรรมชาติจะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะเน้นต้นไม้นะคะเมื่อนักเรียนเข้ามาผู้ปกครองมาถึงเขาจะมีความสุขในความร่มรื่นของโรงเรียนถึงแม้ว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนไม้แต่ข้างในเราเราไฮเทคโนเมื่อขึ้นโรงเรียนไปเราก็จะมีเน้นเรื่องของความสะอาดแล้วเราก็นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีเรื่องสุขาดีมีความสุขสุขาของเราถึงแม้ว่าไม่ได้รับงบประมาณนักเรียนเราสูงกว่าแปดสิบนะคะสุขาของเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องสะอาดมาอย่างต่อเนื่องนี่คือเรื่องของความสุขเมื่อนักเรียนมาเรียนแล้วมีความสุขเขาก็เรียนดี
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่ในการเรียนดีของเราเราจะเริ่มตั้งแต่การสร้างข้อตกลงกับผู้ปกครองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของบวรเรายังทิ้งไม่ได้
ค่ะ อืม
บ้านวัดโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
เราจะเดินไปพร้อมกันทั้งคุณครูผู้ปกครองแล้วก็ชุมชน
อืม ค่ะ
เราก็จะเริ่มกับคุณครูที่ว่าคุณครูต้องสอนยังไงตามนโยบายท่านรัฐมนตรีนะคะเพราะนั้นกระบวนการ
ค่ะ
Active learning เนี่ยโรงเรียนวัดธรรมใหม่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง
อ๋อเหรอคะ
เราทำมานานแล้วนะคะแล้วผลที่ออกมาเนี่ย
อืมค่ะ
เราเชื่อว่าสืบเนื่องจากโรงเรียนของเรามีจุดแข็งตรงที่ตัวผอ.เองเนี่ยอยู่ที่นี่มา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีโดยไม่ย้ายไปไหนเลย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความรู้บริบทของทั้งนักเรียนของผู้ปกครอง
อืม
และก็คุณครูเราสามารถต่อเนื่องกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่าง
อืมอ๋อค่ะ
หลากหลายครูที่นี่มีการยอมรับซึ่งกันและกันเราพัฒนาไปพร้อมกันเรามีความเชื่อว่ากระบวนการ Active learning ที่คุณครูเราใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับอนุบาลสองจนถึงป หกนะคะโดยใช้กระบวนการคิดและวิธีการที่หลากหลายจึงส่งผลให้นักเรียนที่จบป หก ไปเรียนต่อระดับมัธยมในโรงเรียนยอดนิยมในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งที่เรากับคุณครูและผู้ปกครองเนี่ยจับมือกันแน่นจับมือไว้แล้วไปพร้อมๆกันเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลให้ไปถึงเรียนดีมีความสุขได้ค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของทางโรงเรียนวัดธรรมใหม่ คุณครูทุกท่านได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุขมาใช้ เพื่อสอนให้นักเรียนทุกๆคนมีความสุขสนุกกับการเรียนค่ะ เราจะมีการ พี แอล ซี กันนะคะ ทุกวันจันทร์ แล้วก็นำเทคนิคการสอนของคุณครูแต่ละท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อย่างของตัวดิฉันเองนะคะ ก็จะนำเทคนิคการสอนไปคิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา หนึ่ง ชิ้นค่ะ เจ็ดกลเม็ดสร้างสรรค์อ่านเขียน เพราะว่าตัวดิฉันเองสอนวิชาภาษาไทยก็เลยคิดค้นวิธีที่จะทำให้นักเรียนสนุกกับกิจกรรมนะคะ ก็มีทั้งเทคนิคช่วยจำคำถามชวนคิด รวมมิตรองค์ความรู้ ประตูสื่อสร้างสรรค์ ชวนกันมาเล่น ครื้นเครงโลกของนิทาน ขับขานเป็นท่วงทำนองค่ะ เด็กๆก็ได้สนุกสนานนะคะ อย่างเช่น การสรุปองค์ความรู้ร่วมกันเป็นทีม แล้วก็ได้ทำนวัตกรรมขึ้นมา โดยการรวบรวมข้อมูลที่ได้ศึกษามาแล้วนะคะ อย่างเช่น เรื่องคำนาม คำกริยาค่ะ แล้วก็นำมาสร้างสรรค์เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่นักเรียนได้แต่งเพลงขึ้นเองค่ะ ค่ะ และเมื่อนักเรียนได้สนุกสนานกับการสร้างสรรค์ผลงานแล้ว ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะคะ ก็คือศักยภาพในการเรียนรู้ได้ผล โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศค่ะ
เรียนที่นี่เป็นไงบ้างครับลูกมีความสุขไหม
มีความสุขมากเลยครับ
อ๋อมีความสุขยังไงบ้างคะ
เวลาเรียนไม่เครียดครับเป็น
ไม่เครียดยังไงคะ
แบบเกมมีให้เล่นไม่เครียดครับ
เหรอแล้วคุณครูผอใจดียังไงบ้างคะ
ใจดีมากครับ เวลาเด็กทำดีก็จะมีรางวัลครับ แต่ถ้าเด็กทำผิดก็จะไม่ไม่ดุไม่ตีครับเป็นแบบตักเตือนเฉยๆว่าห้ามทำอีกครับ
อ๋อ ชอบไหมครับเรียนแบบนี้ชอบไหมครับ
ชอบครับ อยู่กับธรรมชาติ ติดธรรมชาติผมชอบแบบนี้ครับ
ค่ะและนี่ก็คือเรียนดีมีความสุขในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพลส ไฟว์ Step ของโรงเรียนวัดธรรมใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ